พี่น้องครับ เกิดหยังขึ้นคือเป็นเสียงสี่ละ ละน้อยถึงกับงงถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินเสียงนี้
เดี๋ยว ขึ้นเพลงแรกก่อนเดี๋ยวจะพามา เดี๋ยวจะพามาแบบว่า ไขข้อสงสัย ว่าเสียงอะไรกันนะ
เออ
อู้อู้โอ้
โอ้โอ้โอ
โอ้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 
้บ่ใช่แล้ว บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับมื้อนี้มาส่งถ่ายมาส่งค่ารถ <coughs> บักหลาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ส่งค่ารถบักหลาน้ำเนี่ยเด้อ
อือๆ
ฉันต้องง้อเจ้าของบักหลาว่าฉันจังหมานคือเจ้าไหมล่ะ
เอา แต่กี้เขาคือแอนตี้กูอยู่บักหลา
ฉันเอาบักหลาคือเก่าก็นะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกมันเป็นลิขสิทธิ์ตั้งแต่
ไม่ได้แอนตี้แต่เจ้ากับบักหลาไม่เข้ากันน่ะ
เข้าจ้า ไม่เข้าตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
บู๊เจ้าของมามันขาดเก่า
โอ้ยศิวดลแทบช็อกเมื่อได้ยินละพูดคำนี้ออกมา
ฉันมาบักหลาอหย่าง
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ยินคำนี้ออกจากปากมาทางไหน
มาทางนี้
อืม อืม
ไอ้เต้าหำออดปอด
โอ้ย เมกอภิสิทธิ์ถึงกับอึ้ง
ฉันเจอนะ
จะทำอะไรเอา
เอาค่อย โอ้ย
โอ้ย นี่ไงเจอแล้วไง เจอจังๆ
แม็กอภิสิทธิ์
สวัสดีครับ ใครล่ะ อืมเดี๋ยวเจอ
ไอ้เต้ากาดแต่ก็หล่อนะ
เรียกมาสิ
นี่พระคุณ
ใส่ ฮัลโหล เป็นผู้ไหนเอา
มารินีไง
ใครขึ้นมาเล่นนี่
อ้าว รู้จักแล้วไหมมารินีเหรอ ก็ที่ร้องเพลงคู่ละน้อยไง เพลงโชว์อ่ะ
นี่ไง
เฮล
เต้าหัวโปก <laughs> ว้าวหลังหันกับเมี่ยงสี่ติพี่น้อง เพิ่งเคยพอเพิ่งเคยพบเพิ่งเคยเห็น
หลังหันนี่สิพ่อ
ว้าว แทบช็อก อือหือ
กล้าเกงแดงว่ามันปอบแปด
หวัด หวัดดีจ้าซอ ซอรัก
ดีค่ะ
ไฮไฮ <coughs> สวัสดีครับ เต้นหลายอยู่ใส่บัดนี้ เต้นสิบะอยู่ไส ฮัลโหล ครับ เอาลาเต้นเออ
ฮะ
ผู้ใดมาตอกอิหยังไว้นี่ว่าซั่นเถาะขากูเลอะกูเลินเบิด ตอกไปหาสมมาหยัง
ถ่ายไปเลย เดี๋ยวฉันถ่ายไปก่อน ฉันจะเอาเข้าลงกลุ่มหมอ๊ลำก่อน
โอ ย ตอกอิหยังนี่ตอกให้น้องแน่นี่ฮะเป็นหยังนี่ว่าขาเลอะขาเลินเบิด
เอาลงกลุ่มหมอลำก่อน
ไสล่ะเต้นศิวดลอยู่ไสอยู่ไสแทบช็อกไม่ได้ยินแอดว่าศิวดลอยู่ฝั่งโน้น เขาไปในเลิฟนี่บ่แอดสวัสดีครับ
ของท่านยศอยู่เห็นพุ่น
ใส่อยู่ทางใดอยู่พี่พะนะแม่
นั่น
พูนพูน
เมื่อกี้อยู่เต็นท์นั่น
กลางเต็นท์ใหญ่ค่ะเป็นกลางเต็นท์เล็กค่ะ
อย่าไป เลิศอย่าไปเบิ่งหนังผี เลิศว่าสิไปเข้าบ้านผีสิงไหม
โอ้ไปตรงนี้ใคร
เออ โอ๊ย แรงมาก สรุปเห็นว่ากางเกงขาว
บอกพอมีแต่กางเกงสีดำสองตัว
โอ้ย ขนาดล็อกใส่ตัวนี้ก็ได้ดอกว่าเข้ากันอยู่ดอก เกงขาวเหลี่ยมตัวนี้กับเสื้อตัวนี้
เออแล้วก็ใช้เสื้อตะไคร่ไล่ของมันมันก็จะเข้ากับสีดำของขอบ
แม่น แต่ว่ามีอันนี้ ซื้อมา หากรรไกรก่อน ถือไว้แป๊บหนึ่ง พี่น้อง เสียหายก็เลยซื้ออันนี้ไปก่อน เขาผู้หญิงแหละแต่ว่าซื้อมาตัด
ตัดแขนออกโอตัดอัน
ตัดอันนี้ออก
ว่าบ่ตัดก็ได้ดีเพราะมันบ่เห็น
หรือใส่ไปเลยเนาะใส่แตบไปเลยเนาะ
ใส่ไปเลยดีกว่าเพราะมันมีอันแตบอยู่กันบ่ใส่ก็ได้จั่งซี้แหมเออว่ะ
เก๋นะ
เก๋ดีเพราะจั่งนั้นก็เห็นแต่หม้องจั่งซี้เราอยู่แล้วแหม
เออ
อี
เลิศแกสิยังขี้โพออดปอดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปจิ๋ว
สิใส่ได้บ่เท่านั้นล่ะ
ใส่ได้
<coughs> ใส่ไม้แขวนไว้เดี๋ยวลืม
ใส่ของ
อันนี้มันใหญ่ต่อไปเออ
เออเออเออ
เมื่อนั้นน่ะนายมาถ่ายบ่ได้ยายให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้ซ้ำ
อันนี้ยายเพิ่นนี่เรื่องจริงอันนี้สองตัวแรกๆกันเราก็ใส่สุดนี้ขึ้น
ลดหุ่นอีกจักหน่อยก่อน มันเป็นแหนมโพด
ไปมันตัวหน่อย
<coughs> ตัวน้อย
โอ้มันเมียนอันนี้นะช่วง
แทบช็อก พี่น้องมาเด้อครับ ตลาดกินซ่า นะครับ เนี่ยอยู่หลังเวที พบพ้อกัน คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แอบดูแอบชมว่าใครทำอะไรอยู่หลังเวทีนะครับ มาส่งท้ายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาง่ายแล้วเดะ Hi Hi <laughs> สายจอบ โอ๊ย เป็นหวัด เป็นหวัดส่งท้ายพี่น้องครับ ยังไม่ได้ดูอันนี้เลยว่ายังไง Hi โอ๊ย เสียง สะอื้นทื่นทรวง บู๊ย สาวซาร่า โอ้ แท็กซี่นะเว้ย เดี๋ยวเบิ่งหลังร้านพี่น้อง ผู้ใดสิไปสิมาอีก เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนก็แล้วกันที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมช่องวัฒน์ ศิวดล ลำเพลิน OFFiCIAL นอนจักงีบก็เป็นหยังคือมักนอนแล้วก็เลยติดนิสัยสินอน ยามมื้อแลงมัน มันก็นอนเต็มอิ่มเดะ แต่ว่าทำไมมันชอบง่วง หรือเราเป็นนำเราบ่ค่อยสบายปานใดก็บ่จักพี่น้องครับ ไปกันแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย